สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สักเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจาโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายาภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอยังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจาโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายาภิกขุสังคัญจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกมัยยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาสายามาติอัตโขตาเทวตาสายยาถาปีนามาพลวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปสารยาปสาริตังวาปาหังสัมมินชัยยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีมหาสมโยปะวานาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหาอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปริยาชิตสังคันติอรโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิตัตตะภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนชุอุชุกะมะกังสุสารถีวาเนตานิคาเหตวาอินทิยานิรักขันติปันทิตาติอรโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปลีคังอินทขีลังโอหัจจามาเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอรโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนเตขมิสันติอัปปายภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอรโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายาภิกขุสังกัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงมะอตีตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงสายยาถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติสายยาถาปิไมหัง เอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสีสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนะสิกโรธาภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปจโสสูงภควาเอตทะโวจะสิโลกะมนุกัสสามิยถะภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขปรังปหิตตาสมาหิตา ปุถุสีหาวาสันลีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตะมนัสสาสุทาวิปสันนะมนาวิลาพินโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตัปปะมะกรุงสตวา สุตวาพุทธสาสาสนังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสานาทัสนังอเปเกสตะมัทขุงอาสะสหัสสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะมัทสุงอเปเกนันตะมัทขุงทิสาสภาพุตาอหุงตันจะสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวานาจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุพโสสัตตะสหัสสาวยขาภูมาคปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนังชสหัสสาเหมวตายะขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนังสาราคิตาติสหัสสายะขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนังอิเจเตโสระสะสหัสสายะขานานาตวันนิโนอิทิมันโต ชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนังโมทมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายะขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนางกุมพิโรราชาขหิโกเวปุลลัสสะนิเวสนังพินโยนางสตะสหัสสังอะยะขานังปยิรูปาสติกุมพิโรราชาขหิโกโสปาคาสมิติงวนังปุริมันจะที่สังราชาทตะรัตโถปสาสติคันทพานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนังทักขินันจะที่สังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายะสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนังปัจฉิมันจะที่สังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายะสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนางอุตตรัญจะที่สังราชากุเวโรตปสาสติยะขานังอธิปติมหาราชายะสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนังปุริมาทิสังทตรัตโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทัลละมานาอัฏฐังสุวเนกปิลวัฏเวตโตอามเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจะนิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหะจันทโนกามเสโถจะกินนุคันทุนิคันทุจะปานาโทโอปมันโยจะเทวสูโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโขเจวะติมพรูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทพาสหราชุพิโมทมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนังอาถาคูนภาษานาคาเวสาลาสหตัชกากัมพลสะตราอาคู <coughs> ปายาคาสหยาติพิยามุนาทตะรัฐาจะอาคูนาคายาสสิโนเอราวัณโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปขิวิสุทธจักขูเวหายาสาเตนวนะมัชฌะปตาจิตตาสุปันนาอิติเตสนามังอาพยันตทานาคาราชานามาสิสุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวหยันตานาคาสุปันนาสารณมะกังสุพุทธัง ชีตาวชิระหัตเถนะสมุทังอศิรา อสุราสิตาภาตโรวาสวเสเตอิทิมันโตยะสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิติสุจิติจะปหาราโทนมุจีสหสตัญจะภลิปุตตานังสเพเวโรจะนามกาสันในหิตวาภลิงเสนัง ราหุพัทธมุปาขมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขูนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายะสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนางเวนทูจะเทวาสหลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานักขัตตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวาลาหกาวาสูนางวาสโวเสโถสโกปาคาปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโนโมทมานาวิกามุงภิกขูนางสมิติงวนางอาถาคูสหภูเทวาชละมัคขิสิขาริวะอริธกาจะโรชาจะอุมาบุพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกา สุรยะรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโนโมทมานาภิกามูภิกขูนางสมิติงวนังสมานามหาสมานา มนุสามนุสุตมา คิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอะถาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายาสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาภิกามูภิกขูนางสมิติงวนัง สุกาการุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหะ โอทาตะไคหาปะโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามตาหาราคชามิสกาจยาสสิโนทานายังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติ ทัสเสเตทัสสทากายาสเพนานาตวันนิโน อิทิมันโต ชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโน โมทมานาภิกามุภิกขูนางสมิติงวนางเขมิยาตุสิตายามา กัทกาจะยาสสิโน สัมพิตกาลามเศรษฐา โชตินามาจะอาสวานิมมานารติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมมิตาทัสเสเตทัสสทากายาสเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยาสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสเพนานาตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสัทิสาสหะปวุฒชาติมัคขีลังลังโอคตินะมนาสวังทะเคโมคะตรังนาคัง จันทังวะอสิตาติตังสุพรหมาปรมโตจะปุตตาอิติมโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสปาคาสมิติงวนัง สหัสสะพัมมะโลกานังมหาพรหมาพิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยาสัสสิโสทัสเสถะอิสราอาคู ปัจเจกะ วะสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพอภิกันเต สินเทเทเวสวะสะพระมะเกตมาระเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยังเอถะคันหะทะพันธะทะราเคทะราเคนะมันพันธะมัทุโว สมันตาปริวาเรถะมาโวมุนจิตถะโกจินัง อิติตัถะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิ ปานินาตละมาหัจจะสรังกตวานะเพระวังยะถาปวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโก ตถาโสปจุทาวติสังกุโทอัสยังวเส ตันจะสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวานาจกุมา ตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมาระเสนาอภิกันตาเต วิชานาถาภิกขโว เยเตจะอาตปะมะกรุง สุตวาพุทธศาสาสนังวีตราเคหิปกามุง เนสังโลมัมปิอินชยุง สัพเพวิชิตะสังคามาพยาติตา ยสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ